ในคลิปนี้เรื่องเล่าสยอง2นาทีได้นำเรื่องราวเขย่าขวัญที่หลายท่านอาจไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน ในเรื่องราวอันแปลกประหลาดที่หาคำตอบไม่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคย เรื่องราวที่นำมาในวันนี้จะเป็นเรื่องเล่าสยองแค่ไหน ไปติดตามความสยองพร้อมๆกันเลย boogeyman เรื่องราวมันปรากฏตัวทั่วโลก เป็นผีหรือปีศาจตามตำนานมีความโหดร้ายเลือดเย็น boogeyman ไม่มีตัวตนอยู่จริงมันสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้และสามารถผ่านเข้าไปได้ทุกๆที่ที่มันอยากไป บางที่อาจเป็นเพียงเศษฝุ่นปลิวเข้าทางช่องหน้าต่างหรือรูกุญแจ บางที่อาจเป็นเงารางๆ แต่มันมีความสามารถที่จะฆ่าคนได้หลายรูปแบบเช่นกัน มีความเชื่อว่าพวกฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อคดีฆาตกรรมมากมายนั้นบางทีอาจเป็น boogeyman นั่นเอง boogeyman ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการที่พ่อแม่ หรือผู้ใหญ่จะเอาไว้หลอกเด็กๆ ให้เกิดความกลัวเวลาเล่นซน ไม่ยอมเชื่อฟัง boogeyman นั้นมาจากเรื่องจริงในแถบเกาะชวาหรือมาเลเซีย ซึ่งชาวอังกฤษเข้ามายึดครองพื้นที่แถบนี้ โดย boogeyman นั้นมาจากตำนานที่ว่าบูกิตที่เป็นโจรสลัดในแถบนั้น มีความโหดร้ายปล้นฆ่านักเดินทางอยู่ในย่านนั้น สร้างความหวาดกลัวเป็นอันมากจนมีคำขู่กับลูกเรือที่นอกลู่นอกทางกันว่า เดี๋ยวบูกิตจะมาเอาชีวิตจนกระทั่งความหวาดกลัวที่มีต่อบูกิตติดตามมาอย่างอังกฤษจนเป็นตำนานเล่าขานจนทุกถึงวันนี้